I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a
ให้ฟ้าแพ้ไม่ได้ ถ้าครูเบียร์ชนะไม่ได้ชนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สวัสดีทุกคนนะเรียกชื่อหนูหน่อยสวัสดีค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
เรียกชื่อหนูแหน่หนูแหน่สวัสดีค่ะหนูแหน่ บอกให้เรียกชื่อหนูแหน่เนาะก็หนูแหน่สวัสดีนะคะหนูแหน่ โลโลอย่าเมินนะครูเบียร์ไม่ได้เมินค่ะสวัสดีค่ะไม่ใช่สวัสดีค่ะก็สวัสดีค่ะ
ไลแทนค่ะน้องชายส่งเร็วน้องชายช่วยด้วย
ครูบอกรักเอ้าสวัสดีที่รักสวัสดีค่ะ
น้องชายอยากให้ฝั่งนี้แพ้นะ
ตรงครูเบียร์ไม่ไหวขอบคุณค่ะ
ทุกคนอยากให้ฝั่งนี้แพ้นะคะถ้าฝั่งนี้แพ้
สวัสดีหนูแหน่นะคะ
ไม่รู้ทำอะไรค่ะถ้าฝั่งนู้นแพ้ได้เต้นคู่กันนะคะ
เอาเลยไหม เอาครับก็มาดิครับผม เอาเลย
โอ้ครูเบียร์ดูดิ
โมโต
ห่างกันเป็นวาเลย
โมโตต้องมาแล้วค่ะจังหวะนี้
หนูลงไลฟ์หนีเลย เดี๋ยวมาเติมแป๊บได้เลยจัดไปจัดไปเติมมา50,000
อุ้ยพี่หนูนาสวัสดีค่ะ
ทำไมไม่มีใครอยากเห็น ทำไมไม่มีใครอยากเห็นครูเบียร์กับพี่เนเต้นด้วยกัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ดุกดิกดุกดิก
ครูเบียร์ต้องแพ้จะได้เต้นคู่กัน
น้องฟ้า ยิ้มแฉ่งแล้ว สวัสดีพี่โบวี่นะคะ
ครูเบียร์หนูจะแพ้ไม่ได้นะครูเบียร์หนูจะแพ้ไม่ได้
ครูเบียร์รักขอบคุณนะคะขอบคุณพี่อุ้ย เดี๋ยวมังกรต้องมาแล้วค่ะจังหวะนี้
สวัสดีนะคะ
มังกรต้องมาแล้ว
โอ้มังกร ถ้ามังกรนี่หนีเลย
ดุกดิกดุกดิก สวัสดีครับครูเบียร์ชนะไปเลย
ใช่ต้องให้ครูแพ้ ใช่ต้องให้ครูเบียร์แพ้นะคะทุกคน ถ้าครูเบียร์แพ้ครูเบียร์จะได้เต้นกับพี่นี ทุกคนอยากเห็นหนูเต้นหรอไม่สิทุกคนต้องไม่อยากเห็นหนูเต้นสิ
อุ้ยน่ารักทำขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะดอกไม้ขอบคุณนะคะ
อาดุกดิก
อุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ใช่ครูเบียร์แพ้บอกรักด้วยใช่ใช่ใช่
อยากอะไรนะครูเบียร์สวัสดีครับคุณบอลคุณเบล มาแล้วสวัสดีครับ
อุ้ยขอบคุณนะคะ
ค่ะ กินเฉยๆค่ะมันเป็นช็อกโกแลต ไม่
ดูสัมผัสมา
ไม่ กินกับเบียร์เบียร์ไหนก่อน ถ้าชนะอะไรนะ ถ้าชนะ มีอะไรเดิมพันปะครูเดี๋ยวน้องฝนเต้นให้เลย
ได้อุ้ยขอบคุณนะคะ หนูชื่อฝนที่ไหนครูเบียร์อย่ามามั่ว
พี่หนูนาขอบคุณครับ ครูเบียร์พี่เนไปไหนพี่ทำงานครับโอ้ขอบคุณขอบคุณนะ
ได้ค่ะได้ได้ได้อุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
จังหวะนี้โมโตต้องมาแล้วค่ะโมโตต้องมาแล้ว
ต้องอยากเห็นครูเบียร์เต้นแน่ๆเลยค่ะ โอเค
โอเค
เดี๋ยวส่งไปให้
โอเค
โอเคโอเค
ซ้ำนี่พี่น้อง
ถ้าหุย
เฮ้ยเฮ้ย
หนูจะแพ้ไม่ได้นะทุกคนอันนี้คือยูท
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคิวคิว
พี่เนนะ ทุกคนอันนี้หนูเป็นพี่เนนะอันนู้นเป็นครูเบียร์นะทุกคนไม่ได้ไม่ได้
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
ทุกคนต้องให้ครูเบียร์บอกรักพี่เนให้ได้สิทุกคนไม่ได้อย่างนี้
จากเพชรบุรีสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องจากเพชรบุรีนะคะดอกไม้ดอกไม้
ทุกคนหนูเป็นพี่เน
สบายดีไหมสบายดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
เดี๋ยวขอเพลงไว้ให้พี่เนเต้น
ใช่ งั้นฝั่งนี้ต้องไม่แพ้นะคะ ฝั่งหนูไม่แพ้ฝั่งหนูไม่แพ้เพราะว่าหนูอ่ะเป็นยูท
FC จากยะลาสวัสดีค่ะ
ของพี่เน สวัสดีนะคะทุกคนขอบคุณนะคะ
สวัสดีสวัสดีแม่หมีสวัสดีค่ะ
ห้ามแพ้นะห้ามแพ้นะห้ามแพ้นะ
สวัสดีมิตรรักแฟนคลิกทุกท่านนะคะ เพลงอะไรนะ
ครูเบียร์ถ้าครูเบียร์แพ้ครูเบียร์เต้นคู่พี่เนนะคะ
แจ็คแป๊บโฮ
ใต้หวานชัดครับ สวัสดีนะคะ ทุกคนอยากให้แพ้นะฝั่งเราอ่ะฝั่งเราอยากให้แพ้นะ
แป๊บโฮ แจ็คแป๊บโฮ
ฝั่งเราอยากให้แพ้นะ
FC จากยะลาที่ว่าสวัสดีค่ะ
อย่าให้แพ้นะฝั่งเราอย่าให้แพ้นะเขาจะได้เต้นด้วยกัน ถ้าหนูแพ้นี่หนูไม่รู้หนูจะทำอะไร ครูสายตาสั้นเหรอคะ
<laughs> กูสายตาสั้น ใช่ใช่
ใช่ใช่สายตาสั้น200 200เกือบ200รักพี่เนรักครูเบียร์
ใช่ต้องมาฝั่งนี้ค่ะต้องมาส่งฝั่งนี้
พี่เนรักครูเบียร์ใช่ค่ะพี่เนชอบหนูแน่นอน
นี่เอามันไปอยู่แล้ว
เฮามันเป๊ะอยู่แล้วค่ะ
ถ้าครูแพ้บอกรักพี่เนดีไหมโอ้ดีค่ะดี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 
น้องเบียร์น่ารักขอบคุณค่ะ กระดิ่ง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 
ดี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 
กระดิ่งได้ตังคืนนะ
อุ๊ยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ครูเบียร์อยู่ไหนคะอยู่กรุงเทพครับ
ฝั่งนี้ห้ามแพ้นะ
น่ารักมากเลยครับ
ครูเบียร์ฝั่งหนูจะแพ้ไม่ได้นะ
ต้องแพ้แล้วนะ
ฝั่งหนูจะแพ้ไม่ได้
แพ้แล้วเต้นท่าลิงกังนะ
ไม่ได้ ไม่เอานะทุกคนไม่อย่าทำอย่างนั้นนะหนูขอร้องหนูขอ
แป๊บ แป๊บโฮ
ถ้า ครูเบียร์ถ้าครูเบียร์แพ้ครูเบียร์ได้เต้นคู่พี่เนนะทุกคน
ถ้าครูแพ้ต้องรักพี่เนแล้วสันถ้าครูเรียกอะไรนะ ถ้าแพ้ฟ้าเต้น ครูน่ารัก
ไม่ได้ จะทำอย่างนี้ไม่ได้ ครูเบียร์ค้างอีกไหม
หายยัง
ยากเอาหายแล้วหายแล้ว โอเค โอเค
เต้นโย
เต้นไป
พี่เนเต้นเลย หนูไลฟ์แทนอ่ะ ฝั่งนี้มันเป็นชื่อพี่เน พี่เน
วันนี้ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ ต้องบอกว่า วันนี้เนี่ย ใครมาชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับชมกันเพราะว่าโอกาสจะ
พอแล้วเหนื่อย
ต้องชั่วโมงนี้แหละครับเป็นชั่วโมงที่เรามีเวลา
ฟ้องทำไมอะคะเขาไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะเนี่ย
แล้วก็ ส่งดาวแรกๆมีคนส่งดาวมาเยอะเลยดาว ไม่รู้เอาไปแลกอะไรได้ไป
ค้างค้างไม่ค้างแล้วไหม
สาวน้อยเป่าแป้งใช่
ทุกคนจริงๆนะครับที่ติดตามนี่
ไม่น่าค้างแล้วนะ
5,000 คนแล้วนะครับ 5,000 กว่าคนแล้วนะครับถือว่า เยอะมาก
สวัสดีนะคะ
ดูอะไรวะ
สวัสดีนะคะ พี่เนเต้นใหม่แคปไม่ทัน
เสียงโอเคไหมอ่ะนะครับ
สวัสดีนะคะ
เฮลบอกน้องฟ้าหน่อยว่าจะทำงานแล้วมาบอกให้หน่อย
ใช่ลงหมดเลยเดี๋ยวพี่ลงก่อน
เดี๋ยวน้องฟ้าเดี๋ยว ลงไปทำกับข้าวก่อนนะครับ กะว่าจะอะไรไม่สุภาพต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะวันนี้ทุกคนนะคะ
บ๊ายบายครูเบียร์เจอกัน
ไปหาอะไร TikTok กันนะ
จริงๆก็นานๆจะไลฟ์ทันทีแล้วก็คิดถึงแฟนเพจ
ไปละ ลงละ
เธอ น่ารักเสมอ ทุกครั้งที่เจอ เมื่อเธอส่งยิ้มมา เธอเป็นดังนางฟ้าแค่สบสายตา ฉันก็สุขใจ เพียง
I'm a big,
สบตาเท่านั้น
girl in a big, big
รู้เลย
world. It's not a big, big thing.